ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ดอกเตอร์หอมคลายานนท์
เมื่อวิทยาลัยครูนี่รัฐบาลตัดงบประมาณ บอกให้รับนักศึกษาน้อยลง ไม่บรรจุอาจารย์ใหม่เพิ่มเลย แล้วเราจะทำยังไง เราก็มีการวางแผนกันทางกรมเนี่ยก็วางแผนร่วมกันนะครับว่าต้องพัฒนาวิทยาลัยครูเป็นวิทยาลัยอุดมศึกษา ของของเรานี่เป็น สถาบันการศึกษาเฉพาะทางผลิตครูได้อาชีพเดียว ถ้าเราจะผลิตอาชีพอื่นเราก็ต้องแก้กฎหมายอะไรอย่างนี้ในส่วนที่วิทยาลัยนี่เราทำอะไรกันบ้าง เราก็เตรียมบุคลากรเท่าที่ทำได้ เราส่งอาจารย์ไปทำปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่หลายคน เพื่อเปลี่ยนสาขาอาชีพ เตรียมที่จะเปิดสอนสาขาวิชาชีพอื่น ถ้าได้กฎหมายผ่านอย่างนี้นะนั่นส่วนของเรา ผมกับอธิการอีกเจ็ดคนรวมแปดคนเนี่ยต้องเดินทางไปดูที่โน่นที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นแคโรไลนาไปอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือน ไปคุยกับเขาว่ามันขั้นตอนเป็นยังไงเราถึงจะเปลี่ยนจากวิทยาลัยครูมาเป็นวิทยาลัยอุดมศึกษาเนี่ยเป็นยังไงแต่ในที่สุดประมาณผมพ้นวาระไปแล้วประมาณสองหรือสามปีแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นสถาบันราชภัฏและจากสถาบันราชภัฏนี่ก็ก็เปิดกว้างแล้ว เปิดสาขาวิชาอื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วไม่ช้าก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนี่ยนะครับ ขอให้เข้าใจว่าอันนี้เป็นความมุ่งมั่นของบรรพชนก็รุ่นผมเนี่ยนะครับ ว่าสถาบันนี้ต้องคงอยู่ และต้องเจริญก้าวหน้านะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับสังคมนครสวรรค์แล้วก็ประเทศ
ปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา รองศาสตราจารย์วิทยารุ่งอดุลพิศาล
คือการทำงานนี่ผมว่าผู้บริหารไม่ใช่เป็นผู้บริหารที่ใช้อำนาจบังคับบัญชาแบบผู้ประถมมัธยมนะเราคิดว่าเราคุยกันทุกครั้งผมไปที่ไหนผมจะต้องเข้าไปชี้แจงก่อนปีนั้นปี สองพันห้าร้อย สามสิบ กำลังเริ่มต้นๆ ดร.หอมท่านวางรากฐานไว้ดี ท่านมีความเข้าใจเรื่องนี้ดีพอสมควรจบด้านนี้มาด้วย ก็ช่วยทำให้ เราเปิด ปริญญาตรีทางด้านครู แล้วก็เปิดสาขาวิชากำลังเปิดสาขาวิชาอื่น ปีสองเจ็ดเริ่มมีกฎหมายแล้ว ให้เปิดสอนสาขาวิชาอื่นที่ไม่ใช่ครุศาสตร์ได้ เราเริ่มตั้งคณะวิทยาการจัดการ ผมก็ไปทำห้องปฏิบัติการ ส่งเสริมด้านมนุษย์แหล่งปฏิบัติการด้านศิลปวัฒนธรรมคือศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดนี่แหละ ซึ่ง อันนี้ผมกว่าจะได้ สามสี่ ปีครับ ก็เริ่มขยายเป็นห้องปฏิบัติการโรงแรมพวกนี้การจัดการเนี่ยผมสร้างโรงแรมนี่แหละตอนอยู่นครสวรรค์ก็มีงานตรุษจีนเนี่ยผมก็เป็นประธานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้เข้าไปร่วม ก็มีคนจีนจากประเทศจีนมาติดต่อ บอกว่าขอทำความสัมพันธ์กับวิทยาลัยศึกษาศาสตร์กวางตุ้งกับนครสวรรค์นี่ตกลงผมก็เดินทางไปเซ็นสัญญาเขา ตอนหลังผมก็เป็นประธานทำหลักสูตรปริญญาโทของสหวิทยาลัย อาจารย์ก็เริ่มไปเรียนต่อมากขึ้น ปริญญาตรีมากขึ้นปริญญาโทมากขึ้นแล้วก็ปริญญาเอกมากขึ้นฮะ ก็ทำให้ผลงานวิชาการถึงอยู่นครสวรรค์ปีแรกอาจารย์มีผลงานวิชาการ เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองพอหลังจากจบปีสามหกแล้ว ปรากฏอาจารย์ที่นครสวรรค์มีผลงานทางวิชาการเป็นสองเท่าเป็นสองเท่าอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านเป็นหลักเป็น เป็นแรงผลักดันให้ผมสบายใจในการทำงานมาก
ปริญญาวิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ นายอดิเรก ศรีประทักษ์
ความสำเร็จในการทำงานนะครับก็สำคัญที่สุดคือ ต้องเข้าใจในเรื่องของบุคลากร เรื่องของคนนะฮะ แน่นอนทุกองค์กร ต้องการคนเก่งคนดีนะฮะ การที่ องค์กรจะได้คนเก่งคนดีเนี่ย ผมคิดว่าทุกคนต้องผ่านการศึกษาก่อน ฉะนั้นคุณค่าของคนที่จะเก่งและเป็นคนดีเนี่ย จะต้องไม่เป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว ต้องทำตัวเป็นคนน้ำครึ่งแก้วที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา เรา จบการศึกษาจากสถาบันจากมหาวิทยาลัยถือเป็นขั้นต้นเท่านั้นเอง จริงๆเรามีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้รอบๆตัวเราอีกมากมาย การปฏิบัติจริงๆเนี่ย คือผลงานที่แท้จริง นะฮะฉะนั้นทุกคนต้องพร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นตลอดเวลา จะทำอะไรก็ตามต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก นะฮะแล้วค่อยมาคิดถึงส่วนตัวทีหลังอันเนี้ยจะเป็นจุดหลักใหญ่ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ สำหรับองค์กรของ ผมที่ได้มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องคือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ต้องถือว่าเป็นองค์กรที่วันนี้เราก้าวขึ้นมาสู่ในระดับโลก โดยพื้นฐานซึ่งมาจากประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศเกษตร เราทำเกษตรอุตสาหกรรมและแปลงเป็นอาหารเพิ่มมูลค่าแล้วขายไปทั่วโลก บริษัทเรามีวิสัยทัศน์ที่ต้องการจะเป็นครัวของโลก รายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทวันนี้มาจากต่างประเทศถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ มากกว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศ จะทำธุรกิจต้องคิดถึงระดับโลก ว่าวัตถุดิบระดับโลกจะมาจากไหน ตลาดโลกอยู่ที่ไหน คนเก่งของโลกอยู่ที่ไหน เงินของโลกอยู่ที่ไหน เราต้องเอาทรัพยากรต่างๆนั้นเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และโดยเฉพาะทุกวันนี้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของโลกเนี่ยอยู่ที่ไหน เราต้องนำมาใช้ด้วย ความสำเร็จต้องมาจากสามด้าน สำเร็จทางธุรกิจ และดูแลสังคม ดูแลชุมชน และดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดความยั่งยืนในธุรกิจได้ครับ
ปริญญานิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ นายสิโรจน์ มิ่งขวัญ
ผมเองนี้เป็นศิษย์เก่าของสมัยนั้นยังเป็นวิทยาลัยครูนครสวรรค์ ภาควิชากำลังก่อตั้งโดยอาจารย์ประเสริฐพงษ์ประดิษฐ์ นะฮะซึ่งยุคนั้นก็จะมีอาจารย์พิทยาพัฒนธัญญา แล้วก็อาจารย์พงศรี นะฮะซึ่ง เป็นครอบครัวเล็กๆแต่อบอุ่น ในส่วนหนึ่ง วิชาการ วิชาการแน่นอน ทางมหาวิทยาลัยก็ ไม่ด้อยไปกว่าใคร นะฮะก็ได้อบรมปลูกฝังในเชิงวิชาการ แล้วสิ่งที่ทางเด็กวิทยาลัยครูหรือเด็กราชภัฏก็จะมีก็คือวิชาชีวิต ก็จะถูกอบรมปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยเรียน ให้เป็นคนอึด อดทนในทุกกรณี ผมมั่นใจว่าวิชาการแล้วก็ วิชาวิชาชีพที่ทางมหาลัยสอนมาเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นนะเราสามารถที่จะทำทำงานในองค์กรยักษ์ใหญ่ นะแล้วก็เป็นที่ยอมรับ นะแล้วก็สามารถที่จะทำงานเพื่อที่จะแข่งขันกับหนังสือพิมพ์อื่นๆสื่ออื่นๆได้อย่างได้อย่างไม่ ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเลย เขาบอกว่าอัตลักษณ์ของ เด็กวิทยาครูนี่ การสื่อสารและการประชาสัมพันธ์เนี่ยจะต้องมีความแคล่วคล่อง หนึ่งแคล่วคล่องสอง เมื่อเจอปัญหาใดๆเนี่ย จะต้องแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็จะต้องมีความเป็นผู้นำ อยู่ในตัว นะเมื่อเขาสอนมาอย่างนั้น เราก็ต้อง แคล่วคล่องที่จะเรียนรู้กับเรื่องทุกๆอย่างผมมาทำงานเป็นนายกสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็มาทำงานเป็น <coughs> ประธานมูลนิธิคนดีประเทศไทยทักษะในการ บริหารองค์กร เริ่มมาจาก วิทยาลัยครูนครสวรรค์ ตั้งแต่บัดนั้น